นี่ครับพี่น้องครับ หลังนี้ครับ คันโกงอย่างแฮงเลยครับ อยู่ให้อยู่บ่ครับนี่ นี่ครับแต้มที่สองครับ เบิ่งมันดึงคันเบ็ดติละครับ งวบงวบ อุ้ย นี่ครับ หลังนี่คันโกงอยู่ครับ ที่ว่ายังอยู่ให้อยู่บ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ มาใส่เบ็ดอีกครับมื้อนี้ครับ หมายนี่บ่ได้ใส่เลยครับ ปีนี้ยังบ่ทันได้ใส่อยู่ครับ มาลองเบิ่งครับ ว่าสิมาแต่โดนเลยแล้วพี่น้อง ถ้าแต่มืดฝนครับ มืดฝนแฮงบางหันครับ นี่ก็ยังมืดอยู่ครับ จั่งใดบ่ครับนี่ อย่าว่าคือจั่งมื้อนั้นอีกได้พี่น้อง ปะครับ ค่ำแฮงแล้วพี่น้อง ฟ้าวใส่ครับ หมายงามอยู่ครับ น้ำกำลังพอดีเลยครับ แต่ว่าสิมีปลาบ่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันเด้อครับ หมายนี่สิเด็ดอยู่บ่ครับ สิมีโตมีแต้มให้บ่ครับ ผมใส่ให้เบิ่งที่สามหลังนี่แหละเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวฟ้าวใส่ก่อนครับ ย้านบ่แล้วง่ายครับ เอาเบ็ดมาหลายแฮงมื้อนี้ครับ สิแก้มือที่มื้อนั้นใส่เบ็ดได้แต่ 28 หลังพี่น้อง 28 หรือ 27 นี่แหละครับ มื้อนี้สิมาใส่ให้เบิดทั้ง 80 แหล้วพี่น้อง สิใส่เบิดบ่ครับ ถ้าเบิ่งแต่ฟ้าแต่ฝนนี่แหละครับ ไปครับ ผมลงมือก่อนพี่น้อง ใส่แล้วเลยครับ หกแฮงครับไม้นี่ ถ้าเซาเมื่อยก่อนครับ จักหน่อย จั่งสิไปยามจักรอบหนึ่งครับพี่น้อง ยามแต่เบ็ดประมาณ 30 หลังแล้วครับ ฮวกบ่มีครับ ฮวกยัง 10 กว่าโตครับ เซาเมื่อยก่อนครับ จั่งไปยามครับ เบิ่งหลังนี่พี่น้อง เป็นคือจั่งตึงๆ ครับ ปลาบ่ อุ้ย ปลาอยู่พี่น้อง จักปลาหยังครับ ใส่ล่ะ อุ้ย ปลาจิโลยครับ <laughs> นี่พี่น้องครับ ไซส์งามอยู่ครับ นี่ครับ ไซส์งามอยู่ครับพี่น้อง ผมขอเก็บก่อนครับ แต้มแรกครับ จั่งใดก็ได้ใส่ถุงเลยพี่น้อง นี่ครับ มาอีกแต้มแล้วครับ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อไซส์งามอยู่ครับ นี่ครับ ไซส์งามอยู่ครับ หมายนี่มีปลาค่อครับ <laughs> ใส่จักเทื่อแล้วพี่น้อง จักหมายแล้วบ่ทันได้ปลาค่อครับ มีหมายนี่ได้ปลาค่อ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นปลากดเลยครับหมายนี่ แปลกอีหลีหมายนี่ แต้มสองครับ ผมคือจั่งได้ยินเสียงปลามันดิ้นพี่น้อง ปลากินเบ็ดบ่ครับ ยินเสียงมันดิ้นอยู่ครับ หลังนี้บ่ ว่าคันเปียกอยู่พี่น้อง หลังนี้ครับ โอ้ย หลังนี้อยู่พี่น้อง มันดึงอยู่ครับ อุ้ย ปลากดครับ ปลากด เก็บก่อนครับ ปลากดครับ ปลากด ไซส์งามอยู่ครับ อุ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ไซส์งามเลยครับ นี่ครับ เว้าฮอดปลากด เห็นปลากดเลยพี่น้อง ว่าแต่บ่มีปลากดตัวครับหมายนี่ ไปเก็บก่อนครับ ใส่ไว้คืนก่อนครับ เอาไว้ลุ้นยามเช้าครับ ยามแล้วแหละครับพี่น้องครับ ยามแต่เบ็ด 30 หลังแล้วครับ ได้ปลาสามตัวครับ นี่ครับ ปลากดตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่ง กับปลาจิโลยตัวหนึ่งครับ มีแต่ไซส์งามเลยครับ ไปพี่น้อง เมือก่อนครับ จั่งใดก็ถ้ามาลุ้นยามเช้านำผมเด้อครับ ว่าสิมีโตมีแต้มอีกบ่ครับ ว่าสิหมานบ่ครับหมายนี่ ไปครับ หลับฝันดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเก็บมากู้เบ็ดครับ มาสวยเติบอยู่ครับ โมงกว่าเลยครับ กำลังมาแต่ไฮ่ครับ ไปครับ หมายนี่สิมีแต้มบ่ครับ เมื่อคืนได้สามโตครับ เมื่อคืน ได้ปลากดตัวหนึ่ง ช่อนใหญ่ตัวหนึ่งครับ กับปลาอีจนนะพี่น้องตัวหนึ่ง มายามเช้าสิมีโตมีแต้มบ่ครับพี่น้อง หลังแรกครับ หลังที่สอง ทางพู้นอีกหลังที่สามครับ เบ็ดยังคือเก่าครับ โอ้ย สามหลังนี่บ่ผ่านเลยครับ มีโตมีแต้มบ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ หลังนี้ครับ คันโกงอย่างแฮงเลยครับ อยู่ให้อยู่บ่ครับนี่ สิอยู่ให้บ่ครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง ลงยากแฮงครับ อุ้ย มาเลยครับพี่น้องครับ อุ้ย กดใหญ่ครับ อุ้ย ขึ้นยากแฮง ออด นี่ครับ ว่าแต่บ่อยู่พี่น้อง อุ้ย ใหญ่แฮงครับ แต้มแรกมาเลยครับนี่ มันหมานเด้อ มันหมาน ผมขอเก็บก่อนครับ นี่ครับ ใส่ถุงเลยพี่น้อง อย่างงามเลยครับ เฮ้ย กดใหญ่ กดใหญ่ครับ แต้มแรกแหกหมานครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มที่สองครับ เบิ่งมันดึงคันเบ็ดติแล้วครับ งวบ งวบ อุ้ย เห็นแต่เหลืองๆ ครับ ปลากดอีกแล้วครับ ปลากดอีกแล้ว ปลากดอีกแล้ว น้ำเมืองนี่บ่ค่อยมิดนะครับ อุ้ย อุ้ย อย่า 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 อู้ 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 นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ ปลากดครับ อุ้ย แต้มสองมาเลยครับ มันหมานเด้อ มันหมาน ได้ใส่ถุงนี่แหละพี่น้อง ได้แต้มที่สองแล้วครับ ปลากดคือกันครับ อ่ะ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ถืกครับ ปลากดน้อยครับ ปลากดน้อย นี่ครับ ปลากดใส่ป่นครับ เก็บก่อนครับ ยามหลายหลังแล้วพี่น้อง กำลังได้สามแต้มนี่แหละครับ มีแต่หลุดครับ หลุดหลายแฮง อุ้ย เสียดายบ่ได้ยามกลางคืน มันกินช่วง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มบ่ครับ หลุดหลายแฮงครับ พู้นครับ หลังพู้นคือจั่งโกงๆ ครับ เห็นบ่ครับพู้น เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งครับ ปลากดครับ ปลากด นี่ครับ มาแล้วครับ อุ้ย ไซส์งามอยู่ครับนี่ นี่ครับ มันหมานเด้อครับ มันหมาน บ่มีปลาดุกปลาหยังเลยพี่น้อง มีแต่ปลากดครับ ไปครับ ฝั่งทางนี้เก็บแล้วแล้วครับ ยังแต่ฝั่งทางพุ้นแล้วครับ ประมาณ 20 กว่าหลังแล้วครับ ต้องข้ามสะพานไม้นั่นไปครับพี่น้อง ตอไม้มันล้มข้ามห้วยครับ ไปครับ นี่ครับ หลังนี่คันโกงอยู่ครับ ที่ว่ายังอยู่ให้อยู่บ่ครับพี่น้อง หลุดครับ หลุด เสียดายแฮงครับ โอ้ย หลุดเสยครับ เก็บกู้แล้วแหละครับพี่น้องครับ สรุปว่าได้ปลาสี่ตัวส่ำนั้นครับ บ่หมานเลยครับมื้อนี้ครับ หมายออกจะงามครับ ผมเห็นหมายแล้ว ผมว่า โอ้ ปลาคือสิหลายครับ ได้ปลาสี่ตัวส่ำนั้น หมายบักงาม ไคอยู่ครับ ได้ปลากดตัวใหญ่ให้ครับ ดีอยู่ ได้ปลากดตัวใหญ่ให้พี่น้อง พอได้ต้มแน่ครับ แต่ว่ามีแต่ปลากดทั้งสี่ตัวเลยพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ปลาสามตัวครับ ช่วงเช้าก็ได้ปลาสี่ตัวครับ แต่ว่าหลุดกันหลายอยู่ครับ คือสิปลาบ่ใหญ่ดอกครับ จึงหลุด ดวงเบ็ดผมมันใหญ่นำหน้าครับ ปลาตัวน้อยๆ มันสิบ่อยู่ครับ ดวงเบ็ดใหญ่แฮง เฮ็ดให้เข็ดแล้วหมายนี่พี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สิไปหากินทางใด สวัสดีครับ นี่ครับ แต้มรวมครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับ